ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะเกี่ยวกับเรื่องภัยของมุสลิมนะคะทางชายแดน ทางชายแดนภาคใต้ของเรานะคะ ที่ผ่านมาคือเขากำลังทุกวันเนี่ยเขาใช้ความรุนแรงกับพวกเราใช้ความรุนแรงกับคนไทยพุทธ อยู่ปลายด้ามขวานของเราไม่มีความสงบสุขเลยนะคะกระบวนการโจรก่อการร้ายก็ยังลงมืออยู่ตลอดต่อเนื่องนะคะแล้วที่ผ่านมาก็เริ่มมีคนรู้มากขึ้นเริ่มมีคนออกมาประณามมากขึ้นสื่อต่างๆเริ่มมาทำข่าวมากขึ้นแต่ว่าระยะเวลาที่ผ่านมา กับมีข่าวเรื่องเขมรเข้ามาแทรกใช่ไหมคะพอมีข่าวเขมรเรื่องเข้ามาแทรกเนี่ยคนสื่อต่างๆอินฟูอะไรต่างๆก็พยายามก็หันไปมองเขมรมองปัญหาทางชายแดนทางด้านทิศตะวันตกของประเทศเราใช่ไหมคะจนหลายๆสื่อเนี่ยลืมนึกถึงปัญหาทางชายแดนใต้ไปเลยอะค่ะ ปัญหาชายแดนใต้นี่ยังมีอยู่นะคะแล้วก็มีความความรุนแรงมากขึ้นตลอดทุกวันมีผู้บาดเจ็บมีคนล้มตายเสียชีวิตทำลายทำความเสียหายกับประเทศชาติของเรามากมายนะคะซึ่งมันผิดกันกันกับทางชายแดนทางด้านกัมพูชานะคะตรงนั้นนะประเทศของเรายังไม่ได้เสียหายอะไรยังไม่มีคนที่เสียชีวิตยังไม่มีคนที่บาดเจ็บล้มตายนะคะแต่ว่าสื่อต่างๆนะคะพวกนักการเมืองพวกนักเคลื่อนไหวนักกิจกรรมอะไรต่างๆก็ไปให้ความสนใจไปให้ความสำคัญกับตรงนั้นใช่ไหมคะแต่ทางชายแดนใต้ของเราที่มีความเสียหายมีคนตายทุกวันมีคนตายตลอดมีคนที่ต้องเดือดร้อนเนี่ยสื่อกลับไม่ได้ให้ความสนใจแต่กับข่าวเขมรนี่เราจะเห็นข่าวเช้ากลางวันเย็นและเห็นข่าวทุกช่องทุกสื่อไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube หรือว่าใน TikTok นะคะตามสถานีโทรทัศน์อะไรต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะดิฉันก็คิดว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะแต่เราก็ควรจะสนใจชายแดนใต้ของเราด้วยซึ่งตอนนี้ชายแดนใต้ของเราโดนโดนกระทำย่ำยีหนักมากเลยค่ะ แล้วเราจะได้ยินสื่อเนี่ยพยายามที่จะขุดคุยประวัติศาสตร์กันขึ้นมาใช่ไหมคะโดยเฉพาะประวัติศาสตร์ทางด้านชายแดนกัมพูชานะคะว่ามันเป็นมายังไงเรามักจะได้ยินกันอยู่เสมอใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของพญาละแวกเราเข้าใจไหมคะว่าพญาละแวพญาละแวกเนี่ยคือใครนะคะพญาละแวกนี่คือในสมัยของพระเจ้าพระสมเด็จพระนเรศวรใช่ไหมคะซึ่งท่านก็ไม่ชอบพญาละแวกเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้คบไม่ได้นะคะแล้วเขาก็คอยพยายามที่จะ แอบทำร้ายเราคอยจะยุยงอยู่เป็นเหมือนกับเป็นหอกข้างแคร่ของเราตลอดมาเลยค่ะ นะคะพระพระนเรศวรเมื่อท่านทรงรู้ท่านจึงไปปราบพญาละแวกพวกนี้นะคะ ปราบจนหมดสิ้น อันนี้ก็เหมือนกันค่ะนอกจากพระนเรศวรที่กู้ชาติกู้บ้านเมืองมาแล้วนอกจากพระนเรศวรที่ปราบพญาละแวกแล้วนะคะ อันนี้เรายังมีพระเจ้าตากสินอีกนะคะ ท่านจำได้ไหมคะ พระเจ้าตากสินผู้กู้ชาติผู้บ้านเมืองของเราในครั้งที่สองอะค่ะ พระเจ้าตากสินก็เคยไปปราบพวกกบฏพวกนี้ซึ่งเป็นพวกใครท่านทราบไหมคะ ก็คือพวกแขกกบฏนะคะ พระเจ้าตากสินก็เคยปราบพวกแขกกบฏเหมือนกัน พระเจ้าตากสินก็ไม่ชอบพวกแขกกบฏเหมือนกัน พฤติกรรมของพวกแขกกบฏก็ไม่ต่างอะไรไปจากพวกพญาละแวกอะค่ะ คือไว้ใจไม่ได้คบไม่ได้นะคะ เขาก็คอยจะเป็นหนอนไปจากพวกพญาละแวกอะค่ะ คือไว้ใจไม่ได้คบไม่ได้นะคะ เขาก็คอยจะเป็นหนอนหนอนที่จะมาทำลายเป็น อะไรล่ะผอดีเขาเรียกว่าอะไร